สวัสดีครับพวกเราสายเลือด Y My Taste
สวัสดีครับ สายเลือดวาย My Blood Taste นะจ๊ะวันนี้เรามากับพี่มีนกับน้องปิง
พี่นนท์โจม เขาตัวเล็กอ่ะดูดิดูเขาทำตัวเล็กดิ
อุ๊ย
จริงเข้าฟิตเนสช่วงนี้
เรามากับพี่ทิวและน้องกายจ้า
ใช
เอ่ อ
จาก My
Dear Gangster Oppa
Gangster ป่ะ
เฮ้ยจำแม่นนะ
พี่นักเลงที่รัก
ไปเกาหลีมาแน่เลยอ่ะดูแล้วจำชื่อได้อ่ะ
พี่นักเลงที่รัก
อย่าให้มันดูบ้าผู้ชายจนเกินงาม
อ๋อผู้ชายผ่านมา
โอปป้าแต่ของจริงนะผู้ชายเดินมานะมึงซ้ายมือมึงซ้ายมือ
พูดไทยได้เต็มที่
มึงดีซ้ายมือดี
เออแม่ตอบพูดแค่นี้จริงเหรอ
ดี
มึงไม่ได้ดูบ้าผู้ชายมึงดูเป็นบ้าเข้าใจปะเออ
อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
ไม่ได้ว่าผู้ชายผู้ชายบ้า
อ่ะก็ถูก
อุ้ย
ก็ถูก
อุ้ยไอ้ลูกชายอ่ะไอ้น้ำจ
ก็ถูกของมัน
ลูกชายอุ้ยน้ำจาจิจาน้ำจา
า อืม
อันนี้นาจาค่ะ
ใช่อ่ะคราวที่แล้ว
อืม
ไม่รู้เป็นยังไงไปดูข่าวนี้กันเลยดีกว่าทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ถูก
subscribe ให้ช่องสันติไปก่อนนะครับแล้วเราไปรับชมกันเลยจ้า
ใช่ถ้าพร้อมแล้วก็ไป
อาจารย์
อยากรู้เหรอว่าพี่เป็นใคร
อยากรู้ด้วยได้ไหมอุ
โอ้โห
โอ้ยพอ้ดีพอเจาะพอเหมาะ
ย
ว้าย
ไม่ให้ดูรอยสักให้ดูรอยสักอ๋อรอยแผล
ลืมตาเถอะ
Angel ค่ะพี่เป็น Angel
ลืมตาขึ้นมาสิ
นี่ขอรับตาไปคิดต่อ
เนี่ยให้แล้วรู้ยัง
เออแล้วเห็นอะไรเอ่ยแล้วเห็นอะไรเอ่ย
แล้วรู้ไหม
โอ้ยเขากำลังสำรวจอยู่
อ้ายรอยแผลรอยแผลรอยยิงปะ
เหรอแพ้โดนยิงเหรอ
โดนยิง
พี่ทิวตกลงพี่เป็นใครกันแน่
อ๋อแต่เขายังไม่รู
ยังไม่ได้คำต้อบ
ชอบการที่ปิงพยายามทำตาโต
ก่อนหน้านี้ ที่พี่ไม่ยอมบอกความจริงกับกายว่าพี่เป็นใคร
เพราะว่า
ก็เพราะว่าพี่กลัว
เข้าใจ
เข้าใจ
ว่ากายจะได้รับอันตรายด้วยถ้าพวกมันรู้ว่ากายรู้จักกับพี่
เรื่อง
เพราะว่า
ชีวิตของพี่ไม่ได้สวยงามอย่างที่กายคิดหรอก
เข้าใจเรื่อง
ในชีวิตดีเฟรมเลย
แต่พี่จะเล่าความจริงให้กายฟังจำที่พี่เคยบอกว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนได้หรือเปล่านั่นแหละพี่ไม่มีโอกาสได้ลาพ่อ พ่อก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่เหมือนกัน คนเราจะจากกันวันไหนก็ไม่รู้ อยู่ด้วยกันทุกวัน ยังไม่ได้พูดสิ่งนั้นกันเลย
พูดเลยวันเนี้ย
ไอ้
พี่คงเจ็บมากเลยใช่ไหม
ความในใจ
ชอบมาก อุ้ย
คนที่บอกว่าเวลาจะช่วยได้ สำหรับพี่ มันคือคำโกหก
คำโกหกนะ
ตั้งแต่วันนั้น ก็เป็นจุดเริ่มต้น ที่พี่ได้เข้ามาสู่วงการนี้
แล้วคนที่ช่วยพี่อ่ะ เขาคือใครหรอ
คุณไพบูลย์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อ๋อ เจ้าสัวไพบูลย์อะนะ
หลังฉากเปิดบ่อน เว็บพนัน แล้วก็ธุรกิจสีเทาอีกมากมาย พี่ไม่สามารถบอกกายได้หมดหรอกนะ
ก็เยอะแล้วนะเยอะแล้วนะ
แต่ที่พูดหมดแล้ว <laughs> ก็หลายปีอยู่นะ
หลายคดีแล้ว
เข้าใจครับ
แล้วพวกที่ไล่ล่าพี่วันนั้น พอพวกมันรู้ว่าพี่มาอยู่ที่นี่ พวกมันก็ไม่กล้าแตะต้องตัวพี่อีก แต่เป็นพี่เอง ที่ไปทำพวกมันจนปางตาย
โอ้
เคยเห็นแต่ปางสายญาติ
จนพี่
แล้วเคยเห็นแต่
ไม่
อยากให้
ปาง
สามารถกลับมา
ปังห้าม
ช้าง
มีชีวิตแบบเดิมได้อีก
ญาติ มาดูปังห้ามญาติบ้างเนาะ
ขอดูปังชาหน่อยเนาะ
พี่เลยต้องออกจากโรงเรียน เพื่อไปทำงานให้เขา หลังจากนั้นพี่ก็เริ่มทำงานให้กับเขา จากเป็นนักเลงตัวเล็กๆที่ไปทวงเงินให้เจ้านาย กลายมาเป็นลูกพี่ แล้วก็กลายมาเป็นหนึ่งในสอง ที่คนอื่นๆให้ฉายาว่าเป็นมือซ้ายและมือขวาของคุณไพบูลย์ คุณไพบูลย์ได้มอบชีวิตใหม่ให้พี่ และพี่เอง คงต้องทำงานตลอดชีวิตให้กับเขา พี่เล่าเรื่องทุกอย่างให้กายฟังแล้ว ตอนนี้อยู่ที่กาย ว่าจะรับได้ไหม
ผมเข้าใจทั้งหมดแล้วนะ ว่าพี่มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจอ่ะ
ตั้งแต่ต้น
ทำไมพี่ต้องโกหกผมเรื่องเปิดร้านชาบูด้วยอ่ะ
โอ้ยเขาเปิดจริง
ก็
เปิดเลย
ตอนนั้นพี่ไม่รู้จะบอกกายยังไง
พี่บอกผมเองไม่ใช่หรอ ว่าผมคือเพื่อน
อืม
ถ้าเพื่อน ทำไมไม่พูดกันตรงๆอ่ะ
อืมถ้าเป็นแฟนไม่ตรงก็ได้ไง
อืม
มันอาจจะฟังดูงี่เง่าเหมือนเด็กนะ แต่คำว่าเพื่อนสำหรับผมอะ มันสำคัญมากกว่าที่พี่คิดเว้ย
แล้วเขาคิดแบบเธอเกินเพื่อนไง
ใช่
เป็นเพื่อนสนิท
คิดไม่ซื่อจะกระบือบือบือ
กาย
นนท์ช่วย
อุ้ย อย่าหนีพี่ทิวสิกาย
กาย
พี่ทิวตัวคนเดียว
กายเดี๋ยว
ยืนพูดเขาคงยืนอยู่รอเออ
เดินไปหาเลยเออไปบังนั่งบังหน้าก็ว่าไป
จริง ล็อกประตูจากด้านในซะ
<laughs> แล้วคนข้างในออกไม่ได้เลยดิ
ไม่ให้เขาออกเออ
อย่าเพิ่งรีบนะลูกยืนรอแป๊บนึง
อ๋อ
ต้องการใจเย็นๆแค่เรื่องชาบูเอง เดี๋ยวพาไปกินใหม่อีกรอบก็ได้
โอ้ยคอนโดนี้คุ้นอะถ่ายเรื่องอะไรวะ
คุณหลายโรงแรมแล้วนะเราเนี่ย
เขาไปบ่อยเขาไปหลายที่ผู้ชายเขาเยอะ
ผู้ชายเยอะ
ไปทำความสะอาดบ้านให้เขา
เดี๋ยวเรียกผู้ชายเรียกคุณผู้ชาย
พี่ทิว
เห็นไหมล่ะเขาก็คิดถึง
อ๋อ
ชื่อแรก
อืม
เฉลย
อืมเอาแล้ววะ
อ่ะเยวาน
ไง ทำอะไรอยู่วะ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไปข้างนอกกัน มึงอยู่ในห้องจนร่างมึงจะสิงเข้าไปในหมอนอยู่แล้วมั้ง
กู ไม่ค่อยอยากออกอ่ะ
ไปเถอะ กูอยากกินไอติมอ่ะ
เขาโผล่มาในเวลาที่ผมกำลังสับสน ผมควรจะปฏิเสธใช่ไหม
มึงไม่ไปไอติมมันไม่อร่อย
อุ้ย
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมผมถึงปฏิเสธเขาไม่ลง
เอา
ไปไปไป เดี๋ยวกูเลี้ยงมึงเอง
โอ้โหเอาชีสอยู่ด้วยอ่ะ ฟองในอาหาร
อ่ะนี่ ไอติมมึง
อ๋อ
เรียกกูมากินไกลอยู่นะ
เอาไปดิ
จริงกินใต้คอนโดกูก็น่าจะมีอยู่นะ
จริงเพื่อมากิน เออ
จริง
สรุปในใต้คอนโด
เอา กินดิ
ทั้งชุย
เดี๋ยว
เห็น
ทั้ง
ก็ละลาย
ไหมซัง
ชุย
หมด
ซุย
หรือ มึงไม่อยากกินไอติมกับกูแล้ว
อุ้ย
มาละมาละเวดามาละ
มันเวลาว่าใส่ละ
เวทนาละ
เออ เราเป็นไงมั่ง มึงคุยกับเขายัง กูเห็นใจมึงนะ พลาดไปมีเพื่อนเป็นนักเลง แต่กูเองก็ผิดเองด้วยแหละ ที่ก่อนหน้านี้ห่างๆกับมึง มึงก็อยู่แต่กับแก๊งเล่นเกมอะ
อืม
เลยไปมีเพื่อนใหม่เป็นคนแบบนั้น
เอา
กูเป็นห่วงมึงนะกาย เป็นห่วงมึงมากด้วย คบกับคนแบบนั้นมันอันตรายกูไม่อยากให้มึงเป็นอะไรไป
อืม
มึงคือคนที่สำคัญที่สุดของกูนะ
อืม
เอา
กูจะไม่ยอมเสียมึงไป
ตบปาก
เป็นคนสำคัญที่สุด
เอาละ
งั้น
อืม
เนี่ยมันเป็น
ผมก็กลับมาอยู่จุดเดิม
กายสับสนละ
รู้สึกกับเขาเหมือนเดิมอีกครั้ง
อุ้ยมันเป็นคนเลวเลยอะ
วานทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า
มัน
ทำอะไรเนี่ย
ให้ดี
แล้วว่าทำให้
วาน
ผ้าปูที่นอนอ่ะ
ลูกกูหวั่นอีกแล้ววาน
จะเปลี่ยนตั้งหลายวันละ
ลูกยังไม่หวั่นกูหวั่นก่อนละ
เอาเราไม่รอกูวะ
กูทำได้
ผมได้อะไรมากูชุด มา
เสร็จแล้วค่
วางแล้วนะ
อุ้ยทำไมวานสองคนล่ะ
ะ
ว้าย
ว้าย โมเมนต์
ซารางิงกะโย
คือเดนาวาคาตาตาชิอ่ะ
อิเชกิงกะโย
อิกิกาโยมาไงอ่ะ ฮือเลยเหรอ
โอ้กูเปลี่ยนผ้าปูมาตลอดชีวิต ไม่เคยเห็นคิดได้เลยว่ามันจะ
เธอเปลี่ยนคนเดียวไงคะเธอไม่มีคนช่วยค่ะ
โทษทีวะ เหยียบผ้าห่มเสียหลักอะ
เสียหลักเลย
ไม่เป็นไร มึงอะเจ็บเปล่า
ไม่เจ็บแค่นี้เอง หน้ามึงแดงๆนะ
อืมป่วย
มึงร้อนเหรอ
กินมะเขือเทศ
อืม
พูดไป
แครอท
อืม
เกินไป เมนมาเหรอ
งั้นมึงไปอาบน้ำไป เดี๋ยวกูทำต่อให้ที่เหลือ
มันมีอะไรเหลือให้ทำอีกพูด
หมอนกับหมอนข้าง
อืม
อ๋อ
ไปเลยเดี๋ยวกูทำเอง
มันต้องถอยออกมาหน่อย
เนี่ยยังไม่ตึงเลยขึงใหม่
เออยับยูมาก
ไปขึงใหม่เดี๋ยวนี้
จริง
งงอันนี้เอาผ้าม่านมาทำปะเนี่ย
<laughs>
ถึงง่ายใช่
โอ้ยปวดนม
เฮ้ย
เล่นหกมาเลยปวดนม
มึงดูอะไรเนี่ย
มึงยังเก็บรูปที่กูถ่ายกับมึงตอนไปเข้าค่ายด้วยกันอยู่อีกเหรอ
เอา
ไหน
เนี่ย
เอาไปทิ้งเหรอ
น่ารัก
เออ เก็บไว้ดิ อย่าให้กูทิ้งหรือไง
อืม
เฮ้ย ทิ้งกูลงเหรอครับ
โอ้ย
ไม่ได้อ่ะ
วาน
เจ็บเหรอแค่นี้เองสำออยวะ
เพื่อนแบบเนี้ย
วานหน้าเหมือนโบไทอัมคิงดอมเนี่ย
เออคล้ายอยู่
โอ้
เฮ้ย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 รูปนี้รูปนี้จำได้ปะ
จำได้ดิ โหไอสตรอเบอรี่สมูทตี้อะไรมาหกเต็มตัวกูเนี่ย
โอ้กูขอโทษได้ไหมล่ะครับกูขอโทษกูกะแค่เท้าเลยนะ
โอ้ย
หัวกู
เอาเหรอ นึกว่าเท้า
เฮ้ย
มึงจะตีกูเลยเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วนะ
หล่อเว้ยนี้มันจะไปต่อได้หรอ
กูชอบเห็นตอนมึงยิ้มนะกาย
ว้าว
โอ้ย
เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งไปชั่วขณะ
ลูกกู
เอากูเป็นแฟนเดี๋ยวนี้เลยนะ
มีแค่สายตาของวาฬ
โมโหละ
ที่บอกความรู้สึกบางอย่าง ส่งมาที่ผม
โอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยคิดถึงนะพี่ทิวไว้ลูก
จริงเหรอวานจริงเหรอวานเราจริงเหรอ
วานเป็นคนเลื่อนมานะ
ถ้าผมไม่เข้าข้างตัวเอง ผมว่าผมรับรู้ได้ว่า วาฬรู้สึกอะไรกับผมอยู่
วานเลื่อนมาแล้ว
หนูลูกหนู
เฮ้ย วานจริง
วาน
วาน
กูง่วงแล้วอ่ะนอนดีกว่า
วาน
วาน
อืม
เหมือนวานห้ามตัวเองอยู่
เออฉันว่าวานก็มีใจแหละ
วาน
งานกูโดนยิง
วานใครจะให้มึงง่วง
รอบหน้ากินกาแฟก่อน เจอแน่ไม่มีทางอ้างง่วงละ
ผสม M100 ไปอีกหนึ่ง
เออดีปิดปั๊บ
ฉันชอบการซื้อ M100 ของคารินนะ เรียกว่ามิโซ
อ๋อ
ผมคงเข้าข้างตัวเองมากเกินไป ยังไงวานก็คงไม่มีวันคิดอะไรผมมากกว่าเพื่อน
นั่น
มาทำไม
อืม
ผมมาหากาย คุณหลอกเพื่อนผมไว้ ยังมีหน้ามาหาเขาอีกเหรอ ยังไง ผมก็ไม่ให้กายไปคบกับนักเลงแบบคุณอีกแล้ว ถอยไป ผมจะคุยกับกาย
โอ้ยบอง
เล่นกับใครไม่เล่นแล้ว
รู้ไหมลูก
อืม
รู้อยู่เลยว่าเขาเป็นแก๊งมาเฟีย
ทำไม โกรธเหรอ จะยิงหรือจะแทงผมล่ะ เอาสิ เอาเลย
ไม่อยู่รู้ละ
เสียงดังขนาดนี้แต่กายยังไม่ออกมา แสดงว่ากายไม่ได้อยู่ที่นี่
อุ้ย
กายอยู่ไหน
ไม่รู้
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับกาย แล้วเราช่วยมันไม่ทัน จะแย่กว่าเดิม
ผมเองก็ไม่รู้ว่ากายอยู่ที่ไหนเหมือนกัน
ตาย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 หายไปไหนโอ้ไปทะเลได้เหรอ
กายหายวิญญาณยังอยู่
เป็นอะไรกันวะเนี่ย
ทะเลอะไรอ่ะทำไมไม่สวยเลยอ่ะ
ไปลงทะเลไหม
ไอ้นี่ไง
ไปอังคาร
ของบางปูหรือเปล่า
เออไม่สวยอ่ะ
เอาไว้ปูปาก
ไปลงไปกินข้าวไปลูก
กายยังไม่หิวเลยแม่
บ้าน
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่ได้เป็นอะไรแม่ กายแค่เหนื่อยๆอ่ะ
มองตาแม่กาย
หรือว่าทะเลาะกับวาน ปกติอะก็เห็นกลับมาด้วยกันตลอด นี่จู่ๆกายก็กลับมาคนเดียวอะทะเลาะอะไรกันล่ะ
ทะเลาะอะไรกันอ่ะแม่เพื่อนมันจะให้ทะเลาะอะไรกันแม่มาตามผมลงไปกินข้าวไม่ใช่หรอไปแม่
มีทั้งหอยทั้งแกงทั้งน้ำพริกไข่เต็มไปหมดเลย พ่อก็รออยู่อะ
กินข้าวมื้อไหนอ่ะ
วานจะโทรมาไหมอ่ะ
โอ้โหลูกกู
ดูมาแวะ
วันเมื่อวานยังเป็นอีกคนวันนี้คน
ไม่แล้ว
ทำไมนึกถึงแต่วานล่ะ
เออ
ก็เพิ่งตี
วานโทรมาแล้วแล้วมันสงสัยอะไรอีกว่าทำไมโทรมาไหม
แล้วมึงจะให้มันโทรมาทำไมก็อยู่มึงออกมาไม่บอกมันอ่ะ
เออ
เข้าใจยัง
เข้าใจเรื่อง
มันจะไม่เป็นห่วงมึงหรอกาย ไม่หรอก
สะบัด
แค่เพื่อนมัน นี่มันแฟนมันนี่
โอ้เบื่อเลย
ว้า อย่าเบะอย่าเบะฮึบ ฮึบ
มันไม่โทรมาหามึงหรอก
นั่นมือถือหรือสูตรกล้องวงจรปิดนะ กล้องเยอะเหลือเกิน
กล้อง3ตัว
เออรุ่นอะไรกูก็สงสัยเหมือนกัน
A23 ตา
หรอทำไมฉันไม่คุ้นเลยปีเป็นรุ่นนี้จริงด้วยอ่ะ
พี่ทิวโทรอะไรมาเยอะแยะวะ
อุ้ย มาละ
มาแล้วใคร
ขี้นก
พี่ทิวพี่ทิว อันนี้ต้องเป็นพี่ทิว
ขอโทษนะพี่
เอาไปอ่ะ งง
บอกให้มานี่แน่เลยอ่ะพี่ต้องมาละ
กูดู มิเตอร์
เราเป็นอะไรวะ นี่เราหนีอะไร
กาย
มาแล้ว
เอวานว่ะ
วานอะไรเหรอ
วานให้ผมเป็นพี่ทิว
พี่มานี่ได้ไงอ่ะ
มันไปไหนไม่ได้แล้วเนาะ
พี่ก็ต้องพยายามตามหากายจนเจอให้ได้
เออมาแข่งขันอย่างนี้สิ
จริง
กายไม่หายโกรธพี่หรอ
ผมไม่ได้โกรธพี่ ผมไม่รู้ว่า ผมควรต้องทำยังไงต่อ ก็อย่างที่พี่ก็รู้อะ ว่าผมไม่ค่อยมีเพื่อน ขนาดเพื่อนที่ผมมีอย่างวานอะ ผมก็ดันคิดกับมันเกินเพื่อนอีก
โอ้เป็นเพื่อนเราไหม
ผมเลยต้องถอยตัวเองมาอยู่ในโลกของเกม โลกที่ผมคิดว่า จะเป็นทางที่ผมอยู่ได้ ผมคิดนะ มันเป็นที่ที่ผมจะแบบ แสดงตัวตนของผมมาได้มากที่สุดอะ แต่ก็นั่นแหละ คนอื่นคงไม่ได้คิดแบบผม
คนอื่นนี่หมายถึงพี่ใช่ไหม
เอาจริงๆนะ พี่ไม่ผิดเลยที่พี่เป็นแบบนี้อะ ที่พี่ไม่บอกความจริงของผมตั้งแต่แรก ผมเข้าใจจริงๆนะ เพราะถ้าเป็นผมอะ ผมก็ไม่บอกเหมือนกัน
ถ้ากายเข้าใจอะ ทำไมถึงไม่ยอมคุยกับพี่
อ่ะ
ผมเข้าใจเรื่องพวกนั้นทุกอย่าง
โอ้กายเข้าใจจริงไหมนี่
แต่ผมก็ยังเสียใจอยู่ดีอะ
เออเข้าใจ
เข้าใจเลย
ผมไม่รู้ต้องทำยังไง
นี่รู้นะ ว่าทำไมกายถึงรู้สึกแบบนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะมันออกมาจากความรู้สึก ที่กายมีกับพี่
อุ้ย
วาย
กายชอบพี่
เอ้
โอ้ยเขาเคมีเลยเหรอ
ย จบจบ
ที่
เราก็
เลิศอ่ะ
กายรู้สึกแบบนี้ โกรธแบบนี้ เพราะกายก็รู้สึกเหมือนกัน
อืม
ว่าสนิทกับพี่มากที่สุด
อืม
แต่มันเหมือนยิ่งใกล้ ยิ่งเหมือนกับไม่รู้จักกัน มันเลยทำให้กายผิดหวังไง
พี่พูดอะไร
ใช่พูดออกไปใช่
พี่จะรู้ดีมากกว่าตัวผมได้ยังไงอ่ะ
เขาเป็นนักจิตวิทยา
งั้นกายก็พูดมาดิว่ากายไม่ได้ชอบพี่
เออ
พี่จะได้ไป
เออ
กายพูดไปว่ากายชอบเขา
แล้วก็เลิกยุ่งวุ่นวายกับกายอีก
สู้หน่อยลูก
พูดไม่ได้
ปฏิเสธไม่ได
เอ้
เพราะว่า
อืม
อประสิทธิ์ไม่ได้
น้อย
กูชอบเขา
เด็กน้อย
อื
อ่ะ
ม
ลูกเราเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วใช่ไหม
อืม
กายกูตัวเหลือเท่าหางนกยุงแล้ว แต่กระเปี้ยวหนึ่งละ ตัวเล็กตัวน้อย
พี่ก็ชอบกายเหมือนกัน
โอ้ย
จบ
พี่รู้ตัวตั้งแต่วันที่พี่เจอกายว่าพี่ชอบกาย
โอ้
อุ้ย
ย
แต่ที่พี่ไม่ได้บอกความรู้สึกออกไป เพราะพี่คิดไม่ออกว่าจะบอกตัวตนของพี่กับกายยังไง แต่ตอนเนี้ย กายรู้แล้ว มันเลยทำให้พี่ตัดสินใจได้
เออ
อืม ว่า
พี่จะออกจากวงการนักเลง
อืม
เอา
พี่อยากมีกายอยู่ข้างๆ
แล้วป่าล่ะกายจะไม่ช่วยเหรอ
เข้าใจเรื่อง
จะตายเอานะ
ให้พี่ทำเพื่อกายได้ไหม
อื
เออ
ม
ตายหมด
เปล่าตายนะ
อืม
ตายมุง
หมาหมีมาเลย
ป้าเมียมาเลยปีอ้าวไม่ใช่
อุ้ยลูกเบลูกมีแฟนแล้ว
ยังใจเย็น
นี่คือหน้าแฟนของลูก
หน้าแฟนของลูกค่ะหน้าแฟนของเรา
อ้าวเขารักกันจังเลย ลูกลูก
ไม่เป็นไร
เลิศ คือที่
คือที่ลูก
เข้าใจ
ลูกเราแซ่
โอ้ยตาย
โอ๊ยตายแล้วเข้าใจเรื่อง
บว้าย อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมาลูกใจเย็น คือไม่แปรงฟัน
เข้าใจ
เฮ้ยแฟน เราก็กินข้าวเหมือนกันไม่เป็นไร
จบแล้วเห็นไหมล่ะ พี่นักเลงเมีย
เออใช่
อืม
เฮ้ยเรื่องอะไรนะ
ป้าเมียมาเลย
พี่นักเลงที่รัก
พี่นักเลงที่รัก
ป้าเมียมาเลย
อาย
ไหนอะ
ไหนอ่ะ
ไหนอะ เรารอรอ
เอาเลยฉันจะพักสมอง
เฟรม
พี่นนท์ทำอะไร
ตั้งสติ
พี่นนท์ทำให้ตอบไปอย่างนั้น
อ่า
อ่ะ จบไปแล้วกับ My Dear Gangster Oppa
ถูกต้อง
พี่นักเลงเฮงที่รัก
ใน EP ที่ 4 คุณผู้ชม
ใช
ใช่่ เขารักกันแล้วเขาเข้าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้ว
จริง
รักกันแล้วก็มีน้ำตา
กันละ
และ ภาษาอะไร
ขอให้รักกันแล้วไปบอกให้วานรับรู้หน่อยให้วานหยุด
ฉันว่าวานเป็นเรื่องรองไปแล้วเรื่องหลักคือจะออกจากแก๊งนักเลงยังไง
หยุด
ใช
ใช่
่
นักเลง
ใจ
ชีวิตจะไม่มีความสุขแล้วนะ
เพิ่มอีกหนึ่ง
แค่มาเปิดร้านชาบูป่ายังรู้เลย
ตอนนี้หลายคดีแล้วนะหลายคดีแล้วป่ารู้แต่ป่ารู้เพราะว่าเคนจิ
เออ
ไม่รู้เคนจิตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่
เคนจิไม่
ไม่
ตาย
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 เอ้ยอยู่ด้วยกันมันเนี่ย
ไม่ใช่ก็เออเขายิงแค่นัดเดียวเหรอเขาไม่ยิงอีก
ไม่
อืม
เหรอเอา
ไม่
ก็เขาไว้ชีวิต
เฮ้ยพี่นนท์เมื่อกี้พี่นนท์อยู่ไหน
โอ้
เธอหลุดไปหรือ
ย
พี่นนท์อยู่ไหน
เปล่า
ไม่ใช่ก็ที่มันบอกว่าจะไม่ยิงแต่หมายถึงว่าแบบไม่กลัวหรอแบบป่าจะไม่รู้ได้ไง
อ๋อ
อ่ะ
เออจริงฉันงงมากอ่ะ
ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเคนจิจะตายเพราะ
เขาไว้ใจ
พี่นักเลงแต่หมายถึงว่าป่าจะมาฆ่าไงฆ่าหมดเลยทีเนี้ย
เขาไว้ใจ
ฆ่าแม่งทุกคนเลย
เขาไว้ใจเคนจิไงว่าแบบเออกูละถึงขั้นไว้ชีวิตมึงนะ
อืม
มึงจะไม่สัวสู้กับซุนหนีไปหรอเพราะว่าถ้ามึงไปเจอป่ามึงก็ตายอยู่ดี
อืม
แต่สุดท้ายแล้วจะเอากูลงไปนรกด้วยหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แต่อย่างเงี้ยก็ประมาทไปเนาะคือคิดว่าป่าจะไม่มีหูมีตาในการแบบ รู้หรอว่ายังไม่ตาย
ใช
อืม
ยัง่ไงเดี๋ยวป่าก็รู้แล้วก็ทีนี้ก็จะลามมาที่น้องอีกว่าน้องโกหก
ป่าจะไปกัดเกลือเหรอ
อืม
อืม
ทำไมมีการลาม มีการลามเกิดขึ้น
เป็นไฟ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นอะไรคะ
ลาม
เปลวไฟ
เขาจะฉันจะเล่นไฟแต่เขาพูดแล้วไฟปุ๊บกูลามเลยงง
แล้วมันจะเต็มทุ่งเลยอ่ะ
มัน ไหล
ลามพุ่งเลย
เออ ใช่เพราะว่าท่วมทุ่งผักบุ้ง
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเปลวไฟให้แสง
รามคำแหง
ให้ทาง
ให้ขึ้นอีกคันค่ะ
ต้องค่ะ
คันนี้ไม่ได้ไปค่ะ
การที่รามอินทราค่ะคนละรามกันเนาะ
คันนี้เต็ม เวลาลามเนาะ
คนละรามเนาะ
เออไปคนละรามค่ะ
เวลานัดลามให้พูดให้เต็มค่ะ
จริง
รามคำแหงหรือรามอินทราบอกมาตรงๆ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะ ก็จบไปแล้วกับรามสูร
ไม่ใช
เห็น่แล้วก็คว้างควานออกไป
ก็จบไปแล้วกับรามเกียรติ์
ใช่ไม่ใช่ค่ะ
EP นี้เป็น EP ที่ฉันคนหนึ่งไม่รู้ใครเป็นเหมือนฉันไหม
ไม่เหมือน
ฉันงงว่าทำไมน้องโกรธแรงจังแต่จริงๆไม่มีอะไรจริงน้องก็อย่างที่น้องบอกแหละว่าแบบเพื่อนน้อย
นี่ถ้าคิดแบบไม่คิดอะไรเลยนะก็คือตามที่พี่ทิวบอกแหละคือมันอารมณ์มันมาดันแรงเพราะว่าเป็นคนที่เราชอบ
มันรักมันชอบ
มันเวอร์ไงมันเลย
พอชอบแล้วเราเลย
มันจะ
เวอร์
รู้สึกผิดหวังเพราะเราจะรู้สึกว่าเราคือคนสำคัญ
ปื๊ดมันจะปี๊ดมันจะหนัก
ใช่
เราคนที่เขาจะต้องพูดความจริงกับเรา
ใช่แต่ทำไมกลายเป็นอย่างนี้เออทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เออ
เราจะเล่นใหญ่จนผู้ชายจะงงว่าอะไร
เออใช่เข้าใจแต่เสียใจอยู่ดี
เออ เออเข้าใจเสียใจอยู่แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้คิดไม่ได้ชอบเราจะไม่รู้สึกว่าเป็นเออเราจะไม่รู้สึกว่าเราสำคัญก็เรื่องมึงอ่ะบอกไม่บอกก็เรื่องของมึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่เป็นแบบนี้ เข้าใจแล้วใช่ไหม
อืมเข้าใจเลย
เข้าใจเรื่อง
เข้าใจเรื่องเพราะว่าความรู้สึกแบบนี้
เพราะว่า
เออ
เพราะว่า
ชอบผิดหวัง
เข้าใจ
ชอบ
ก็เลยผิดหวัง
เรื่อง
ผู้ชายคนหนึ่งเนาะ
ใช่แต่น้องฉันน่ะ
อืม
อืม
ตายแล้วฉันขำน้องฉันมาก
ว่า
น้องฉันคือวันแรกก่อนวานมายังพร่ำเพรื่อหาพี่ทิวพอวานมาปุ๊บ
พี่ทิวพอวานมาเท่านั้นแหละ
วานไม่โทรมา
หาแต่วาน มือถือท่องแต่วาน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 
ใช่
แต่วานมันก็เป็นคนที่ทำให้จิตใจหวั่นไหวได้จริงๆอะ
แล้วเยาว่ามันชอบน้อง
คนเก่าคนแก่ไง
ไม่แล้วงงอ่ะถ้ามึงชอบน้องแล้วมึงไปมีแฟนทำไม
น้องเขาก็ไม่ได้ดูว่าตัวเองอาจจะชอบไง
มันอยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคน
มันเป็นประมาณว่ามันโอเคแล้วที่อยู่กับเธอแบบนี้
เออ
มัน stable
แต่ตะกี้กำลังจะจูบน้องแล้วนะ
เป็นความสัมพันธ์แบบพาร์ทไทม์
พาร์ทไทม์
เป็นความสัมพันธ์
ได้เงินรายชั่วโมงเองเหรอ
ไม่ได้อยากได้น้องเป็น full-time อยากได้แบบแบมแบมพอ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่สิอยากให้น้องอยู่ในชีวิตตลอดไปไง
แต่เราก็อยากเป็นพาร์ทไทม์ของใครสักคนเหมือนกันนะ
จริง
ได้เงินเหรอ
ก็เลยได้เป็นเนี่ยอยู่ร้านยา
เออก็เลย
อยู่ร้านยาไปก่อนต่อตลอดไป
ตลอดไป
ตลอดไป
ตลอด
แล้ว
ด้วยอ่ะ
ไปด้วยนะ
ฉ่ำด้วยนะฉ่ำอยู่ฉ่ำด้วยนะ
เออ
เป็นพระธรรมตลอดไปด้วยอ่ะเลิศ
เข้าใจปะ
always
พาร์ทไทม์ตลอดไปนี่ไม่ใช่ผู้ชายนะคะร้านยาตลอดไป
ยาก แต่แล้ว
ต่อเสียใจด้วยนะ พี่นนท์เขารับจ็อบแทนมึงหมดละ
คุณผู้ชม อุ้ยหมายถึงงานพาร์ทไทม์
ใช่ไอ้เป็นทำ blow job hand job พี่น้รับหมดเอา
โอ ย
พูดอะไรแบบ
ไม่ใช่หรอ
อ๋อ
นี้มันแปลได้หลายอย่างอย่างเดียวก็ได้
อ๋อ
อ่ะคุณผู้ชมก็
ไปหาหมอ
ยินดีด้วยที่เขาได้คบกันเขาเอ้ยไม่ใช่
ยังไม่ได้
เขาแค่รู้ใจกันเฉย
ใช
ต่างคนต่างรู้
่
ใช่ต่างคนต่างรู้ใจ
ชอบกันแล้วก็เป็นการจูบผูกมัดสัญญา
ถูกต้อง
โดยเพื่อที่เอาจริงๆจูบนั้นหมายความว่าอะไรรู้ปะ
ๆว่า
ทักทายกันถามว่าเมื่อเย็นกินอะไร
อ๋อเช็ครสชาติที่ฝีปากริมฝีปากอีบ้า
เช็คเหรอเช็ครสชาติ โอ้ยพี่แกง
ก็ไม่โดนพูดอ่ะ
พี่แกงหนึ่ง
น้ำพริกกะปิ
เลิกพูดขอร้องหยุดมันเป็นจูบที่หอมหวาน
หอมหวานสิน้ำพริกกะปิอร่อย
จะ
เกลียดอ่ะ
ได้พี่ก็ปิดได้เลยเพราะว่าฉันกินแตงกวามารอแล้ว
ได้ แล้วเก็บแตงกวาไว้ที่ริมฝีปากเหรอ
ใช่มันก็ต่อได้เลยฉ่ำเลย
แล้วเก็บแต่กล่องไว้ตรงนั้นทำไมเอาออกมามันเหม็นอาบ
The perfect match จริง
เกลียดอ่ะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องกายแล้วก็พี่ทิวเนาะว่าจะออกจากแก๊งมาเฟียได้ไหมใน
ใช่ My Dear Gangster Oppa
My Dear Gangster Oppa นะครับทาง iQIYI นะครับทุกวันพฤหัสเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาสนุกกับ
ใช่
reaction พี่ๆชาวสายเลือดวายนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจพี่ๆเดินกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter TikTok แล้วก็ YouTube ที่สำคัญก็กระดิ่งปิ้งป่องนะครับจะพี่ๆนำความสนุกมาฝากแล้ว
YouTube ปิ้งป่อง
พูดหลังฉัน
วันนี้ทั้ง 4คนขอตัวลาไปก่อน
เป็นคนนั้น
เจอกันได้ปีหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย
บา ย
เต็มเก่งอะบางมิดมาก
จริง